ก็วันนี้มาอยู่กับอัลกอริทึมของ Greedy ตัวข้อแรกเลย เป็น fractional knapsack เนาะถามว่า fractional knapsack คืออะไรก็ต้องมารู้จักกับ knapsack กันก่อน knapsack ก็คือการหยิบของใส่ถุง ให้มากที่สุดเต็ม ได้แค่ไหนแค่นั้น ก็จะหยิบจากตัวแรกเนาะก็สิบห้า ยี่แปด ก็ได้ยี่แปดอ่ะ น้ำหนักก็เหลือห้า ทีนี้ถ้าจะหยิบอีกตัวเข้าไป เห็นไหมว่าน้ำหนักมันเกิน ก็จะไม่เอา แต่ fractional knapsack เนี่ยก็คือ ถึงเกินเนี่ย ก็จะพยายามแบ่งสัดส่วนออกมา แล้วใส่ตัวที่เกินเนี่ยเข้าไปให้เต็มที่สุด จนกว่าน้ำหนักที่เหลือเนี่ยจะเป็นศูนย์เลย ต่อไปก็ input output ก็ input ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตัวแรกก็คือ n จำนวนสิ่งของทั้งหมด อ่า w ก็คือน้ำหนักที่ใส่ได้ในถุงก็คือ max max น้ำหนักของถุงนั่นแหละ อ่าแล้วบรรทัดที่สองก็จะเป็นรายการ n ของไอเทมน้ำหนัก ก็คือน้ำหนักของไอเทมแต่ละชิ้น และต่อไปก็เป็นมูลค่าไอเทมแต่ละชิ้นอ่ะอย่างตัวอย่าง input เนี่ย ก็ สิบแปด ยี่สิบห้า ก็คือชิ้นแรกอ่ะมีมูลค่า ยี่สิบห้า น้ำหนัก สิบแปด ส่วน output อ่าศูนย์เนี่ย คือหมายถึงว่าชิ้นนั้นอ่ะไม่ถูกเลือกใส่ถุง แต่ถ้าเป็นหนึ่งก็คือเลือกชิ้นนั้นทั้งชิ้นเลย ส่วนถ้าเป็นเลขที่ไม่เต็มหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบอ่าอย่างตัวอย่างก็คือ ศูนย์จุดสองแปด ก็คือชิ้นแรกเนี่ยถูกเอามาแค่ ศูนย์จุดสองแปด จากทั้งหมดหนึ่งก็เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ไม่รู้อะผมคิดไม่ออก ส่วนบรรทัดต่อมาของ output ก็คือคำตอบของมูลค่ารวมทั้งหมดไอเทมที่นำมาใส่อ่าเดี๋ยวไปโค้ดเลยดีกว่า จะได้เห็น ในส่วนของโค้ดเนี่ย จะมาเริ่มกันที่ input ก่อนสำหรับ input เราต้องการอันดับแรกก็คือจำนวน n แล้วก็ max weight ที่ใส่ได้สูงสุดในถุง แล้วเราก็จะรับมา เมื่อเรารับ n กับ max weight เสร็จแล้วอันดับต่อไปก็จะเป็น array ของ array ของ weight และ array ของ value โดยมีขนาดก็คือ n ทีนี้วิธีการรับเข้ามาใน array เนี่ยเราก็จะต้องมา loop เมื่อรับ array weight เสร็จแล้วเนี่ย array value ก็คือทำเหมือนกันเลย ทีนี้เมื่อรับ array ทั้งสองอย่างเสร็จแล้ว เราจะสร้างตัวแปร structure เพื่อมาเก็บค่าพวกนี้เอาไว้ในตัวแปรเดียว structure item ในนี้ก็จะมี weight กับ value แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มส่วนของตัว index เข้าไปด้วย เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ทีนี้เราก็จะนำค่าใน array ทั้งหมดเนี่ยมาเก็บไว้ใน structure โดย structure ตัวนี้เราใช้ structure array เหมือนกัน ก็จะขอยืม for หน่อย ทีนี้แล้วก็ ไอ้ นี่เราก็จะให้มันเท่ากับตัวใน array ในส่วนของตัว value เราก็จะทำเหมือนกัน และทีนี้ในส่วนของตัว index เราก็จะให้มันเท่ากับลำดับรอบเลยก็คือ i ต่อไปก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน fractional knapsack เนาะ โดยเราจะใช้เป็นฟังก์ชัน double อะไรกัน เพราะว่ามันจะต้อง return ค่าออกมาเป็นจุดทศนิยม knap โดยจะมีพารามิเตอร์ก็คือ n max weight ในถุง แล้วก็ struct item ทีเนี้ยก่อนที่เราจะทำ knap อะเราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่า density ซึ่งจะหา density เนี่ยก็คือเอา weight มาหาเอ้ยเอา value มาหารด้วย weight แล้วก็ก็จะได้ค่า density ออกมา โดยไอเทมที่เราจะใส่ถุงเนี่ย เราจะใส่ไอเทมที่มี density มากที่สุดก่อนดังนั้นเราก็เลยต้อง sort ค่า density หรือก็คือ sort item ใน array ใหม่ตามค่า density และใช้ sort ของ C plus plus เดี๋ยวจะเริ่มจากตัวแรก จนถึงตัวสุดท้าย และเนื่องจากที่มันเป็น structure ของเราเนี่ย เราจะต้องมาเขียนตัวของฟังก์ชัน compare เพิ่ม โดยจะเป็นฟังก์ชัน boolean โดยก็จะใช้ตัวของ structure ใช้ชื่อเป็น item หนึ่งแล้วกัน กับ item สอง ทีนี้เราก็ต้องหา density value หารด้วย weight อ่ะ ทีนี้ตัวที่สอง เราก็ทำเหมือนกัน แล้วเราก็จะ return ค่ากลับไป ว่าตัวไหนควรมาก่อน ต่อไปในส่วนของตัวฟังก์ชัน cleaneffect เนี่ย เราจะมาทำ cleaneffect กัน โดยจะสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งก่อน เป็นตัวเก็บ value ทั้งหมด เริ่มต้นเท่ากับศูนย์ ทีนี้ก็จะ loop ตามจำนวน เดี๋ยวเราจะเขียนเงื่อนไขเพิ่มมาว่า max weight น้อยกว่าเท่ากับศูนย์แล้ว ให้ return ตัว sum ออกไปเลย กันกรณีที่ค่ามันเยอะ อ่า ทีนี้การทำ clean effect เนี่ย ก็คือจะเอา max weight ที่เราเหลืออยู่ ไปเทียบกับตัวของ weight item ตัวปัจจุบันที่เราจะใส่ ถ้า max weight ยังใส่ได้หรือมากกว่าก็คือจะให้มันนำมาอัปเดตค่า ก็คือลบ weight ใหม่ แล้วก็อัปเดต sum value นี่ถ้าเป็น Knapsack ปกติแค่นี้ก็คือเสร็จแล้ว แต่ว่าตัวของ functional Knapsack เราจะพยายามยัดตัวที่เหลือเข้าไปให้มากที่สุดจนถุงเต็ม ก็คือจะสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งเป็นตัวแบ่งอัตราส่วน โดยคิดจาก max weight ที่เราเหลืออยู่ หารด้วย weight ของตัวปัจจุบัน ทีเมื่อได้ตัวอัตราส่วนมาแล้วเราก็จะแทนค่าเหมือนเดิม แต่เราจะคูณด้วยตัวอัตราส่วนด้วย แล้วตะกี้ผมสังเกตเห็นตรงนี้เราผิดไปหน่อย ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องเป็น i แล้วก็ return ไปก็เรียกฟังก์ชันมาใช้ ก็สร้างตัวแปร เก็บเป็นคำตอบ n max weight ก็ array item ที่นี่พิมพ์ออกมามาอ่ะตรง แต่ว่าราคาบรรทัดบน ที่จะมาทำบรรทัดบนเพิ่ม ก็สร้างตัวแปร array มาตัวนึงเป็นเวกเตอร์ อ่า double double อ่าชื่อว่าอะไรดี array เก็บสักหนึ่งร้อยตัว ทุกตัวคือศูนย์ทีนี้เราต้องเอา index ไปเซตเราจะใช้ array ตัวนั้นมาพิมพ์จะเป็น array ของ array item ตำแหน่งที่ i dot index นี่แหละ ที่เราเอา index เก็บไว้เพราะว่า array item เนี่ย มันซอสมาใหม่ทำให้ index มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันขยับที่ เราเลยต้องเก็บ index ไว้เทียบตอนนี้แหละ เงื่อนไขแรกจะเป็นหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้แบ่งอะไร ส่วนเงื่อนไขสองเราใช้มันเท่ากับ split เพราะว่าเราแบ่งส่วนของมันออกมา ทีนี้เราก็จะมาพิมพ์ อ่ะแล้วขอ fetch fix fetch precision เป็นสอง มาลองกันใหม่ ปึ๊บ ตรงเป๊ะ เดี๋ยวรออีกอัน นี่ ถูก ก็สำหรับข้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ